สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีตอนเย็น วันที่สองมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ขออนุญาต รีวิวสินค้านะครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้า ทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งนะครับมาสเต้ เป็นมีดมาสเต้นะครับ เราชุบดำให้เลยนะครับ ยาวสิบสองนิ้วครับ ยาวหนึ่งฟุต คมจะยาวหนึ่งฟุตนะครับ สิบสองนิ้ว กว้างสองนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้เราทำให้ ลุยป่าลุยสวนนะครับรุ่นใหญ่ครับ ด้ามทำจากไม้พยุงครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้สวยงามหนึ่ง สองสี่หก เจ็ดแปดทั้งโมเสสและก็รูร้อยเชือกนะครับ สันหนาหกมิลครับ ลุยป่าลุยสวนได้เลยนะครับ วันนี้อากาศจะมืดหน่อยนะครับฝนตกปล่อยๆอากาศกำลังเย็นสบาย ครับเรามาดูคมครับ ครับ คมจะประมาณนี้นะครับ เป็นมีดมาสเต้ครับ สวยงามชุบดำครับ จะรีวิวฟัน ตัดไม้ไผ่ให้เลยนะครับ ขาดครับ เป็นมีดมาสเต้นะครับ ชุบแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ ยาวหนึ่งฟุต ด้ามจะยาวห้านิ้วนะครับ ด้ามยาวห้านิ้วพอดีครับ หลังจากฟัน ไม้ไผ่ขาดแล้วนะครับดูคมนะครับ อากาศก็จะโดนฝนหน่อยๆนะครับ ครับหลังจากฟันไม้ไผ่ขาดนะครับดูคม เหมือนเดิมครับ ท่านใดสนใจ โทรมาได้นะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ สวยงาม หนาหกมิล กว้างสองนิ้วครึ่งนะครับสองนิ้วหกหุน นี่เลยนะครับ มีฝักท่อ พี วี ซี ให้ ร้อยเชือกให้ครับ ไปไล่ไปสวนพกพา พกใส่เอวได้ครับใส่เข็มขัดได้ ท่องเที่ยวเดินป่านะครับ ท่านใดสนใจ โทรมาได้ครับสนใจครับ เรามีสินค้าพร้อมส่งนะครับ ขอบคุณครับ